จากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับเริ่มประสบปัญหาขาดแคลนน้ำนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือถ้าเกิดเราจะลงลึกในรายละเอียดนะครับตามแผนที่น้ำของกรมชลประทานขณะนี้นะครับจะพบว่า ห้าร้อยสี่สิบแปด อำเภอทั่วประเทศเนี่ยเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำครับไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
สถานการณ์น้ำในภาพรวมทั้งประเทศขณะนี้ยังอยู่ในเกณฑ์น้อยทุกอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดกลางและขนาดใหญ่มีปริมาณน้ำใช้การได้เฉลี่ยร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบ เท่านั้นแต่ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดคือในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ปัจจุบันสถานการณ์น้ำเริ่มวิกฤตและหลายพื้นที่ประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำแล้วจากการวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์น้ำรายพื้นที่ตามแผนที่น้ำซึ่งกรมชลประทานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำขึ้นพบว่าขณะนี้มีพื้นที่ทั้งในและนอกเขตชลประทานรวม ห้าร้อยสี่สิบแปด อำเภอทั่วประเทศมีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำซึ่งจากข้อมูลที่ได้นี้กรมชลประทานจะเร่งจัดทำมาตรการช่วยเหลือรวมทั้งเข้าไปแก้ปัญหาในพื้นที่เหล่านี้ต่อไป
ในแผนที่น้ำนั้นนะฮะพบว่าอำเภอที่สุ่มเสี่ยงทั้งประเทศนะครับจะมีอยู่ห้าร้อยสี่สิบแปดอำเภอ นะครับ ที่จะมีสุ่มเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตชลประทานเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดอำเภอ นะครับแล้วก็อยู่นอกเขตชลประทานสี่ร้อยแปดสิบเก้าอำเภอ นะครับแล้วเป็นอำเภอที่ทับซ้อนทั้งเป็นอำเภอที่อยู่ทั้งในเขตและนอกเขตเนี่ยเจ็ดสิบเก้าอำเภอ
ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานบอกว่าในส่วนของพื้นที่นอกเขตชลประทานนั้นปัญหาการขาดแคลนน้ำยังอยู่ในภาคการอุปโภคบริโภคในขณะที่พื้นที่เขตชลประทานการขาดแคลนน้ำอยู่ในภาคการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกข้าวนาปรังในพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยาพบมีการปลูกข้าวนาปรังไปแล้วกว่า หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น ไร่ซึ่งพื้นที่ที่มีการปลูกมากที่สุดยังอยู่ในสามจังหวัดภาคกลางได้แก่สุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานีจากการประเมินเบื้องต้นของกรมชลประทานคาดการณ์ว่าในปีนี้น่าจะมีเกษตรกรปลูกข้าวนาปรังเพิ่มขึ้นเป็นสองล้านไร่ในฤดูกาลนี้ซึ่งเกษตรกรเองต้องยอมรับความเสี่ยงจากภาวะการขาดแคลนน้ำและผลผลิตเสียหายในอนาคตด้วย
ปลายเดือนมกราต่อเดือนกุมภาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ข้าวมีอายุเก้าสิบวันซึ่งต้องใช้น้ำมากนะครับก็มีความกังวลว่า ถ้าแหล่งน้ำที่เกษตรกรมีอยู่หมดลงเช่น บ่อวงนะครับหรือว่าแหล่งน้ำที่เขามีนะครับก็มีโอกาสที่จะมาดึงน้ำออกจากระบบได้อันนี้ก็ต้องกนช.ก็ให้ความเห็นชอบว่าจะต้องมีการควบคุมให้การใช้น้ำนี่เป็นไปตามแผนสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน
จากการวิเคราะห์แผนที่น้ำยังพบอีกว่าน้ำต้นทุนหรือน้ำที่ใช้การได้ที่มีอยู่ในประเทศไทยยังมีมากกว่าความต้องการใช้น้ำแต่ที่เห็นว่าเกิดวิกฤตการขาดแคลนน้ำนั้นเนื่องจากการกระจายน้ำยังไม่เป็นระบบทำให้บางพื้นที่มีน้ำมากไม่สามารถกระจายน้ำไปในพื้นที่ขาดแคลนเบื้องต้นมีการสนับสนุนรถยนต์บรรทุกน้ำเพื่อช่วยเหลือในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำซึ่งเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าระยะสั้นส่วนในระยะยาวนั้นจะเป็นไปตามยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนต่อไป